สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่750นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีแวนเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ EP ที่750นะครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ หมายเลข1ครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1ครับ ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข2นะครับ ไปนะเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข3นะครับ ต่อไปหมายเลข4นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับชินราชนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หล่อโบราณนะผิวกุขระนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ฉลองสมณศักดิ์นะครับ เป็นเหรียญไกลทองนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นชินราชนะครับ อาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ24กว่านะครับ ชินราชอาจารย์ชุมหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับ สมเด็จหล่อหลวงพ่อคูณรุ่นหนึ่งนะครับหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ เป็นพระอาจารย์ทิมนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ13นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ14นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ หล่อหลวงพ่อเดิม2470ครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับ15นะครับเป็นเหรียญอาจารย์ลีนะครับ ออกวัดป่าคลองกุ้งนะครับ เหรียญพระอาจารย์ลีนะครับออกวัดป่าของกุ้งนะครับสภาพใช้นะครับ16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยไม่ตัดปีกเงินปากก้านะครับ17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะครับ2498นะครับ18เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ หมายเลข19นะครับ เป็นเหรียญครุฑนะครับ จันวลานะครับวัดโพธิ์ทองนะครับ ปี60นะครับ นี่มีต่อโค้ดนะครับ เป็นรูปสแตมป์นะครับอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับ20นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะชัยภูมินะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่จือนะครับด้านหลังเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับแล้วก็มีหมายเลขนะครับ21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่น90ปีนะครับ22นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ทวดวัดช้างให้นะครับ23นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นช้างคู่นะครับ24นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ หลังเป็นรูปถ่ายนะครับ หมายเลข25นะครับ เป็นคุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ26นะครับเป็นนางพญานะครับ27นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะครับ28นะครับเป็น พุทธทวดนะครับ หมายเลข29นะครับเป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเนื้อทองผสมนะครับ 30นะครับเป็น สมเด็จหล่อนะครับหลวงพ่อแฉ่ง เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ นี่ครับรายการละ200 300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300นะครับ EP นี้นะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ส่วน EP นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ